วิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด InterGOLD วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที กลยุทธ์ ลุ้นย่อก่อนทะยานอีกครั้ง แนวรับ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ หรือ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แนวต้าน สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ หรือ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ข่าว เฟดเตรียมเปิดฉากลดดอกเบี้ยในการประชุมปลายเดือนนี้ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม หลังกรรมการเฟดคริสโตเฟอร์วัลเลอร์ส่งสัญญาณชัดว่าควรลดอย่างระมัดระวังที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อพยุงตลาดแรงงานแม้บางฝ่ายเรียกร้องให้ลดแรงถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับมือสงครามการค้าสหรัฐ จีนท่าทีผ่อนคลายทางการเงินนี้กดดันค่าเงินดอลลาร์ให้อ่อนตัวต่อเนื่องหนุนให้ราคาทองคำปรับขึ้นขณะเดียวกันความกังวลเรื่องหนี้เสียในธนาคารภูมิภาคสหรัฐกลับมากระทบตลาดหุ้นทั่วโลกทำให้นักลงทุนเทขายสินทรัพย์เสี่ยงและหันมาถือทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย Safe Haven วิเคราะห์ทองคำ อีกด้านหนึ่งอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีร่วงลงต่ำกว่าระดับจิตวิทยา สี่เปอร์เซ็นต์ สะท้อนแรงกดดันจากกระแสคาดการณ์การลดดอกเบี้ยของเฟดประกอบกับดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำลดลงถือเป็นปัจจัยหนุนสำคัญให้ราคาทองคำเดินหน้าทำจุดสูงสุดใหม่ขณะที่ปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ยังคงร้อนแรงทั้งความตึงเครียดสหรัฐจีนและสงครามยูเครนแม้จะมีสัญญาณเจรจาระหว่างทรัมป์และปูตินในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าแต่ผลลัพธ์ที่ยังไม่แน่นอนยังคงกระตุ้นแรงซื้อทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยง กลยุทธ์ ด้านเทคนิคทองคำเริ่มมีสัญญาณ bearish divergence ใน time frame หนึ่ง เอช และ สี่ เอช บ่งชี้ถึงโอกาสการพักฐานในระยะสั้น โดยคาดว่าอาจย่อลงมาทดสอบแนวรับ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อบาททองก่อนการประชุมเฟดปลายเดือนนี้อย่างไรก็ตามแนวโน้มระยะกลางถึงยาวยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นจึงแนะนำนักลงทุนรอย่อเพื่อเข้าซื้อใหม่เพื่อเก็งกำไรในรอบขาขึ้นถัดไป